อะไรนะ เดี๋ยว
พอเดี๋ยวมาจะใช้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าคัน
ห้าอันเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบให้โลด ทอน
โอ้ใช่แล้ว
หรือถ้า
ทอนช้างก็ให้เบิดเชีย
ทอนไหม ถ้าไม่ทอนก็เอามาให้เขาอีก
ฮะ
ไอ้อีกไร
ไม่พอไอ้นี่ละมั้งห้าอันก็เยอะ
โอ้ยไปให้ญาติเขาเลย ก็เขาไม่มีเงินทอนเขาหน่อย
คนมันเท่านี้นะขายทอพอนี้นะมันมีใครซื้อ
นี้พูดภาษาไทยเขา
อ่ะขอบคุณครับ
อย่ามาเลิกขายได้
ตกลงมา ตกลงไหมอ่าอ่า
ได้ได้ได้
มาพร้อมเดียวมา
ป้าหน่อย
นะ
โอเคไหม
โอเคโอเค
ทอนไหม
ไม่พอ ก็อันนี้ไงให้ไปหกอันไง
หกอันแล้วสามร้อยแล้วเอ๋
หกอันก็สามร้อย
อืม
เนาะเอาทำคลิปต่อ
ตอนนี้นะยายก็ให้อันพาป้าหน่อย มาซื้อไม้กวาดบ้านพ่อผู้ใหญ่นิ่มอันนี้แม่พ่อผู้ใหญ่นิ่ม ยังบ่ได้ไปทำหน้าบ่
ทำชักมันเขาก็ยังมีก้นลอกอยู่
เออ
โอ้ยออกแล้วเชอะ
ออกมาใช้นาง
ออกแล้วจะไปเบิ่งหรือบ่ตา
ออกมือไหล
เขาตัดโทรมมันที่ชื่อ ยังไม่โกน
มันเพออันนั้นน่ะ
มันมาแคว
มัน
บ่
เออ ตัดโทรมมันได้นะ
เขายังเขายังบ่ทันได้ก้นบ่
เออ
เออ เก็บไว้เงินนะ เอาให้ไผเงินนะ
ให้ให้ชื่อเก่งนี่แล้ว
ไผชื่อเก่ง
เอา เอาเสียสองร้อยนี่เอาใส่น้ำมันนี่ น้ำมันก็เท่าละห้าสิบ ขวดนึงสี่สิบห้าสิบดะ
แม่เงินพอยังเอามาให้ชื่อแน่
บ่ได้ได้เงินค่อยก็ทำทำบ้านอยู่ นายค่อยทำบ้านอยู่ อีหลี
นานอนไปเห
นาบ่ นาค่อยก็เฮ็ดเองบักเขาบักแพบ่ไปเฮ็ดเนาะ
ไปสบายเหตุไทยเนาะ
อืม บักคาม
หมอ
บักคามอีกอะไรน่ะ ค่อยก็ทำบักยาอยู่มัน มันบ่ว่าน้ำค่อยจับเจือเนาะ
อืม
อืมคันมันว่าค่อยน้ำค่อยจับเจือค่อยก็ให้มันเฮ็ดได้ล่ะ
โอ้ยมันเห็นอะไรกันนะไม่ชน
ก็นั่นแหละค่อยต้องมองว่าบ่แม่นบ่แม่นค่อยบ่อยากให้ลูกหลานเฮ็ดแต่เขาบ่มาคุยกับค่อยเอง
เช้าเช้าอันเห็นอันนี้ก็ยังพอแห้งแล้ว
เฮ็ดอันไหน
เห็นน่าจะให้เจ้าของเขาก็ดี
เออค่อยก็ว่างั้นแหละ
มีแต่เวียก มาแพ้ก็ไปทำงานอยู่แบบนี้อย่างนี้
อืม ทำงานใช้
เรื่องอะไรสามแยก
เงินอีตานี่อย่างนี้
ฮะ
สามแยกนี้
มันสายตำรวจนี่นูนกุกบุกนี่นูนกุกบุกนี่นี่
มองใด กกบก
นูนนี่นี่นี่นูนนาบกล้าขึ้นไปนูนทางตะวันออกอันนี้
เงินเดือนเท่าไหร่
เอากินวันมันสามร้อยสี่ร้อยบอก
บักแพ้น่ะบ่
อืม
โอ้มันก็ยังหัวจักทำงานเฮ้ย
ทำงานกับลูกหมกมนนั่นล่ะสองคน
อืม คอยหากาคอยยังยังบ่ยาวคันกาคอยยาวคอยนังยังนำมาสร้างเขาวันละสามร้อยคอยจ้างเขานะ
อืม
ลูกหลานนี่แหละอืม คอย
นี่ว่าก็บ่มีหอนน้ำไปเบิ่งแล้วน้ำน่ะหัวก็อยู่
เออแม่นอยู่ ตอนนั้นคือมีน้ำอยู่สตา
มีอยู่เขายังไปก้นมันออกมัน เข้าก็ยังมียาวเดี๋ยวนี้สิเออยาวแล้ว เพียง
บอกกล้าแม่
เพียงหัวเข้าสีฟ้า
กะ เพียงหัวข้าวก็ไปดำเลย
บ่มีน้ำ
ดำอะไรมันยังไม่ก้น
ดูดขึ้น
เอาก้นมันเห็นไหมทำไมก้นมัน
อืม ดูดขึ้น
เออ
มีดูดอยู่
เดี๋ยวแต่ก็สิออกมาเมื่ออื่นมานี่เลย
ไผ
เดือนแปด
เออแม่นอยู่ออกแล้ว มื้อนี้ล่ะ
อืม
จบมื้อนี้ได้เดือนแปดนะ
เดือนเจ็ด
ฮะ
มื้ออื่นก็เดือนแปดล่ะก็แหกไว้เลยล่ะ
มื้อนี้นะมื้อนี้นะวันที่เอ่อ ฮะ
สี่สิบแปดบอกสามแปด
ยี่แปด มื้ออื่นยี่สิบเก้า
สามแปด สิบสี่คำมื้อนี้แล้วเดือนเจ็ดมื้อมื้อนี้
หืกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อยู่กันสองเท่าอย่าไปทะเลาะกันเด้อ
อืม
ทะเลาะแท้
ทะเลาะเรื่องหยัง อยู่กันสองเท่าบ่ต้องไปทะเลาะลูกหลานก็บ่ได้มาอยู่นำสักคน
โอ้ทะเลาะแท้
ทะเลาะเรื่องหยังดินี่ตา
โยเรื่องกินนี่แล้ว
กินหยัง
หากันกินบ่ได้ก็ต้มเดียว
จมเดียวเฮ็ดสร้างเงินขายพอก็ไปซื้อกินแล้ว
โอ้ยขายพอนี่นะ
อันนี้สองมือ
เจ้าสิกินหยังเดี๋ยวบอกให้ผู้ใหญ่นิ่มเอามาให้
โอ้ย เขาก็พอเขาแล้ว
ฮะ บ่ได้พอดอก อืม
เป็นอะไร
อิหยังเป็นอะไร
ตาคนไทยเมืองนะเราอยู่นี่
ลุงพลนะ
อืม
เราก็เมื่อก็เราก็บ่ได้มีหยังได้ล่ะ
บอก
เออเราก็ไปอยู่บ้านลาวคือเฮาอยู่บ้านเฮานี่แล้ว
เออ
ไก่แท้บ่บาน
ไกลแล้วร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบกิโลเมตรไกลหรือไม่ไกลคะคุณตา
อืม
บ้านไหน
เออ บ้านวังเยี่ยมผู้แล้ว
บ่แม่นว่าวังเยี่ยมแคมพุงอันนี้
อืม บ่ บ่ได้แม่น
ลายวังเยี่ยมอยู่ฉันเนาะ
วังเยี่ยมผู้สกลนครวาริศวานอนพุ่น
อืมว่าดี
อืม อันนี้นะอา
บ่ บ้านจัวอยู่ที่
แม่ผู้ใหญ่นิ่มเป็นน้องชาวแม่ของคุณยายค่ะ คุณยาย แม่แม่ของคุณยายก็เสียชีวิตไปแล้วก็เหลืออ่า แม่ผู้ใหญ่นิ่มอายุยืนเดี๋ยวค่อยจะไปหาป้านองไปนำอยู่บ่
ไปเมื่อไหร่
ค่อยยังมารับ คันค่อยไปเด้อ ไปอยู่บ่ตา
ไปไหม
ไปอยู่บ่
จักจังว่า
อีหยังเจ้าบ่คืนฮอดหลานบ่
คือฮอดอยู่หั่นละ
สิไปทิมหลานบ่
ไปที่ไหนมาที่ไหนก็ ยาก ปัดลุกปัดนั่งโอ้
ค่อยเคยค่อยเคยชาวบ้านกกอกเขา ชาวชาวบ้านกนบุญเขาว่าค่อยอยู่ได้แต่ค่อยบ่ได้ถือสาอุ้ยมันป่วงที่อีจำลองหั่นนะค่อยป่วงค่อยป่วงแล้วมันเป็นอะไรชาวบ้านนี้
อืม
ป่วงจนได้ดิบได้ดี อืม
อืม
แม่นอยู่บ่
เออจนร่ำรวย
อืม
สนุกสนานเนี่ย
อืม มื้อแลงก็ไปซื้อปลาทูหัวขาดซะเด้อ
อ่ะ
<laughs> สามร้อยอะนะหนูให้ตา เอ้าแล้วปลานะหั่นเขาบ่ได้เอาไปเลี้ยงบ่
ตายช้าช้า
ปลานะสะนะแม่
ช้ามังมิมมันเด้มันก็มันมามาเลี้ยงบ่
ก็แล้วบ่บ่
ยังมันเลี้ยงอยู่
บ่ มื้ออื่นเจ้าบ่ไปบ่ซะ
ไป
ไปเบิ่งแหน่เพราะมันเพราะมันบ่ได้อยู่นี่นะมันไปพุ่นนะบักนิ่มนะ ไปวังเยี่ยมพุ่นเด้อเจ้าไปส่องเบิ่งบ้านมันน่ะเด้อ
มันบ่มานอนบ่ล่ะ
บ่บ่มันมันไปอยู่บ้านลุงพุ่น ให้ตาเด้อไปเบิ่งมื้ออื่นเด้อ
โอ้ยสิว่าอะไรขันแข้งขันขาอยู่
ไปนอนพุ่นบ่
เออเขาไปอยู่พูนแล้ว พอต้องบอกให้ตา
ดูมัน
เขาบอกอ้อมก็อยู่นี่แล้วแต่ว่าเด็กก็คือเด็กเนาะแต่ก็ไปเบิ่งเขาแน่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ่ง
โธ่ไปอยู่เห็นจ้ะ
เอาเขาก็ไปทำคลิปเนาะ ไปติดตามลุงพลค่ะ
บ่
อืม
จะบ่มีเห็นเนาะ
เออนี่แหละมื้ออื่นนะให้ตาไป
ไปคู่มือมันมื้อนา
มื้อนี้ไปอยู่บ่จ้ะ นี่
บ่ไปมื้อนี้
มื้ออื่นเจ้าก็ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งอ่าที่ไร่ที่นาเบิ่งไปตรวจสอบดูว่าที่ไร่ที่นาเฮามีอีหยัง ไปเบิ่งดูแลแทนเขาแน่เขาบ่ได้อยู่ มื้ออื่นเด้อ
เออ
เออ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กด ดูย้อนหลัง ให้ยายจำลองด้วยค่ะ วันนี้ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอันนี้นะคะแม่ผู้ใหญ่นิ่มค่ะขอบคุณค่ะ